มันเป็นการที่เราจะกลับไปแก้แค้นกับบ้านใหญ่บ้านของของของหยางเนี่ยก็เราโดนปลูกฝังมาจากคุณแม่ที่โดนอ่าเขาเรียกว่าอะไรโดนทำร้ายหรือโดนเอาเปรียบโดนไล่ออกจากบ้านมาในมุมของเขาที่เล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูการสอนของแม่เนี่ยจะปลูกฝังให้เรากลับไปแก้แค้นใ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 นครอบครัวนั้น ซึ่งในใน อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยก็จะบอกเลยว่าไม่ว่าซันจะทำงานอะไร ก็คือไปทำงานบาร์โฮสจะไปทำงานในเวแบบสีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่แม่จะไม่ว่าอะไรเลย แต่จุดประสงค์ของแม่คือยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเราต้องกลับไปแก้แค้นเขา
สวัสดีค่ะแจมค่ะ
สวัสดีครับผมภัทร์ครับ
สวัสดีครับอินดี้ครับ
ค่ะ
วันนี้มาโปรโมทละครเรื่องหลงเงาเนี่ย
ค่ะ วันนี้พวกเราก็มาโปรโมทละครหลงเงากันค่ะ ละครหลงเงาค่ะ ก็เป็นละครที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆค่ะอย่างเอ่อจากที่ออนไปแล้วสอง อี พี เนอะค่ะ ใช่
งั้นกันแนะนำตัวละครกันนิดนึงนะครับว่าอินดี้รับบทเป็นอะไรยังไงบทบาท
อ่ะเอาก่อนเลย
อ่าอินดี้รับบทเป็นซันครับ ซันก็เป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดในละครเรื่องนี้ครับอืม
ค่ะ ก็แจมค่ะ ก็รับบทเป็นฉัตรค่ะ ก็เอ่อจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นว่าที่สะใภ้ของครอบครัวของหยางค่ะ
ครับอันนี้ผมรับบทเป็นหยางนะครับใช่ก็ก็เป็นอันนี้ก็คือเราอยู่ฝั่งบ้านใหญ่
ใช่
อันนี้เขาก็เป็นบ้านบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
อ่าบ้านเล็กซึ่งเราอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนว่าว่าซันเนี่ยเขาเป็นพี่ชายของเราเราเข้าใจมาตลอดว่าเราเป็นพี่คนโตครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่ในบ้านของเราโดยที่ก่อนหน้าที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นพี่ชายเราเนี่ยเรามีมีคอนฟ lict กันมาก่อนโดยที่ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเขาจะมาอยู่ในบ้านเราใช่ทีนี้มันก็ต้องมาเหมือนเราก็ต้องเป็นทีมแบบรับมือแล้ว
อืม
พอเขาเข้ามาปุ๊บเขาจะมาสร้างปัญหาสร้างทุกอย่างให้กับบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเหมือนเป็นหัวหน้าทีมปกป้องคนในครอบครัวใช่ก็จะเป็นเหมือนสองฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกัน
สำหรับในส่วนของแจมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นคู่หมั้นของครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็มีว่าที่สามีที่แบบว่าประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งใหญ่อยู่ในบ้านเพชรเมคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือโดยที่มันพอมันมีตัวละครที่เป็นแบบเนี้ยเข้ามา พอพระเอกเข้ามาปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เราคิดเอาไว้ว่าอุ๊ยฉันแบบจะได้อยู่ในจุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบสามีฉันเลิศสุดดีสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าอ้าวไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเกิดคอนฟ lict กันภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างทะเยอทะยานแล้วก็ตะกายเหมือนแบบอุ๊ยเก่งขนาดฉันต้องได้คนที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนกับว่าอุ๊ยเราก็อยากจะไปจับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวของซันอ่ะเขาก็มีเป้าหมายอยู่แล้วที่ต้องเข้าต้องเข้ามาอยู่ในบ้านของเพชรเมฆาให้ได้เขาก็เลยเหมือนใช้เราเป็นเหมือนกับ เป็นเส้นทางในการแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าซึ่งหยางเนี่ยก็คือเหมือนเป็นพี่น้องกันเขาก็เลยต้องการที่จะมาเหมือนกับว่าแบ่งแบบมาสปลิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออซึ่งพวกผมก็งงว่าอ้าวเขาเขาจะมาแค้นอะไรมันคือไม่มีใครรู้ความจริงว่า ความแค้นของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยรู้แค่ว่าทำไมเขาเหมือนต้องร้ายกับเราอะไรเงี้ยครับใช่ก็เรื่องมันก็จะนำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็จะไปเฉลยแหละว่าอดีตมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเขาถึง แม่เขาถึงปลูกฝังเขามาแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ
ละครเรื่องนี้มีปมดราม่าเยอะนะ
เยอะเยอะจริงๆมันมันเป็นเหมือนจริงๆเหมือนตัวซันเขาจะเป็นเส้นเรื่องหลักที่เข้าไปในเส้นเรื่องย่อยของของแต่ละคน
หนักไหมกับบทบทเรา
ใช่เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปมเป็นของตัวเองอีกซึ่งเขาก็จะไปรู้จุดอ่อนของ แต่ละปมนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาได้ของกับทุกตัวละครครับ
เรื่องนี้ตัวละครทุกทุกตัวถ้าสมมติว่าทุกคนได้ดูได้ติดตามตั้งแต่ต้นก็จะเห็นเลยว่าทุก character ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวพระเอกเองหรือว่าตัวนางเอกเองหรือทุกๆคนในบทเนี่ยทุกคนมีความเห็นแก่ตัว ใน ในความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครที่เหมือนกับ ฉันเป็นคนดีจ๋าๆหรือแบบฉันร้ายโดยที่เหมือนกับไม่ไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนเหมือนมีขั้นบันไดของตัวเองแบบเราเราเป็นแบบนี้ได้ยังไงซึ่งมันค่อนข้างที่จะ ตรงกับในชีวิตจริงคือบางทีเราเป็นคนดีมากเราแบบเราพยายามมองในในแง่ดีมากสุดท้ายเราโดนเขาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่สุดท้ายเราก็ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้
เขาเป็นเราเป็นคนแค้นนะสุดท้ายตัวละครของเราจะเป็นยังไง
อืมจริงๆจริงๆผมว่า อย่างอย่างที่อย่างที่พี่แจมบอกอะคือเรื่องนี้มัน ผมมาร้ายที่สุดอยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยความร้ายของเราอะพอเราไปเจอกับหยางหรือไปเจอกับฉัตรวรางค์แล้วเราไปทำอะไรกับเขาในมุมที่อาจจะเป็นมุมที่ร้ายอะผมว่ามันจะมีการ reflect กลับมาด้วยความร้ายกลับมาซึ่งผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้มันแตกต่างกับกับ ละครบ้านเราในหลายเรื่องตรงที่ มันจะไม่มีความดีจ๋าในทุกๆตัวละครผมว่าด้วยความร้ายของซันน่ะมันจะเผยความมันจะเผยความร้ายของตัวละครที่ซันไปทำร้ายอ่ะในแง่ในมุมอีกมุมนึงให้ให้คนดูได้เห็นว่าเออเฮ้ย คนเนี้ยที่ว่าดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมว่าในใน อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยมันก็ยังมันก็ยังไม่ได้มีความร้ายไม่ได้มีแผนไม่ได้ mastermind กับตัวซันมากแต่ว่า อี พี สามต่อไปเรื่อยๆมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ซันจำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่าง จำเป็นจะต้องอ่าทำตามในสิ่งที่แม่พูด เพราะเพราะถ้าเกิดใครติดตามใน อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยซันก็ยังไม่ได้ฟังแม่เท่าไหร่ ผมว่าในมุมนี้มันก็จะเป็นมันก็จะมันมันมันจะเป็นความจริงในบางอย่างของชีวิตเราที่เราอาจจะดื้อมีมีมุมดื้อกับแม่ มีมุมแบบอ๋อแม่ให้ทำอย่างนี้เหรอไม่เอาอะไอ้นี้ดีกว่าเงินดีกว่าเหนื่อยน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันมันมันผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น step ขั้นบันไดขั้นบันไดให้คนได้ติดตาม ว่าเออทำไมมันถึงขั้นนี้มันถึงเลเวลไหนแล้วเออซันจะทำไปถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยจะจะหลุดไปไกลขนาดไหนอะไรเงี้ยผมว่ามัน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 จะไต่ไปเรื่อยๆ ใช่ครับอืม
จริงๆครับละครเรื่องนี้ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดู
เอ่อผมว่าเรื่องหลักๆเลยหลักๆเลยเนี่ยความแก้แค้นเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ มันมันจะเป็นเรื่องครอบครัว อย่างอย่างที่อย่างที่อย่างที่เรารู้กันว่ามันมันมีสองบ้านคือบ้านของของหยางและบ้านของของซัน ซึ่งความแตกต่างมันจะชัดมาก มันจะชัดซะจนมันมันไม่มีตรงกลาง คือมันจะดิ่งสุดแล้วก็ขึ้นสุด ดิ่งสุดคือคือบ้านของซัน ขึ้นสุดคือหยาง แต่มันจะไม่มีตรงกลางว่าเออฐานะแบบไม่ได้รวย แต่ก็ไม่ได้จน เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจะเห็นได้ชัดมาก คือคือฝั่งซันเนี่ยค่าไฟค่าน้ำยังไม่มีจะจ่าย แต่อันนี้คือ รองเท้าราคาเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีซีนที่ฟู่เดินไปขอขอคุณย่าว่าแบบเอออยากได้รองเท้าราคาเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับการที่จะมานั่งซื้อว่าแบบเออเฮ้ยก็ไม่เป็นไรอยากได้หลานหลานอยากได้เดี๋ยวซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรายังขอยืมน้ำอยู่เลยว่าเออน้ำแบบเดือนนี้มันช็อตจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเสน่ห์ของการเลี้ยงดูในแต่ละครอบครัว การปลูกฝังของแม่คนหนึ่งที่จะปลูกฝังให้เด็กคนหนึ่งไปทำอะไรบางอย่าง ผมว่าความแค้นของของคนคนหนึ่งมันมันนำพามาซึ่งทำให้อ่าปลูกฝังลูก เพราะว่าโอเคแม่เหมือนแม่รู้แล้วว่าเราอะทำไม่ได้แล้ว คือแม่รู้แล้วว่ามันมันมันเอ็นสำหรับตัวเขา เขาไม่สามารถที่จะ เอ่อไปทำอะไรได้ไอ้ตรงนั้นได้แล้ว แต่เรายังแค้นอยู่นะ เราทำไงดี เราอยากเอาคืนจังเลยเอางั้นก็ให้ลูกไปทำแทนเราสิ อะไรอย่างเงี้ยลูกมันยังมีมันยังโตขึ้นพร้อมที่จะแบบกลับเข้าไปอยู่ในครอบครัวนั้น เพราะเราเพราะตัวซานเองก็ยังใช้นามสกุลเพชรเมฆาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันมันมันในเรื่องครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้ละครเรื่องเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันมันมีแง่คิดในเรื่องครอบครัวครับอืม
แสดงว่านอกจากความสนุกสนานแล้วก็ยังสอดแทรกแง่คิดไปมากพอสมควรสำหรับละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือสำหรับละครเรื่องเนี้ยคือแจมส่วนตัวตั้งแต่ได้เล่นมาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นละครที่มีความเป็นมนุษย์ในความเป็นจริงอยู่มันไม่ได้สวยหรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแม้กระทั่งในครอบครัวที่เอ้ยเราเติบโตมาแบบมีเงินอยู่บนกองเงินกองทอง แต่เราก็ยังมีความไม่พอแล้วเราก็อยากคือถ้าดูเรื่องนี้เนี่ยทุกคนตัวละครทุกคนจะเหมือนกับดูแล้วเราจะทำให้คนดูรู้สึกว่าเราจะไปได้สุดแค่ไหนเพื่อสิ่งที่เราต้องการเรา willing ที่จะทำอะไรได้บ้าง เพื่อสิ่งที่เราอยากจะได้มันมา แล้วพอสุดท้ายเราได้มันมา มันใช่แบบที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีแง่คิดที่จะสอนคนดูได้เยอะค่ะ ใช่
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับละครเรื่องหลงเงานะครับผมเชื่อว่า ทุกคน ถ้าโอเคอาจจะไม่ได้มองไปถึงข้อคิดอะความสนุกสนานนะผมว่าได้รับแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลาสามทุ่มสี่สิบห้าทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับหรือว่าดูย้อนหลังได้นะครับทุกวันพุธพฤหัสเหมือนกันเวลาห้าทุ่มห้าสิบครับทาง ทรู ไอ ดี ครับ